พัดลมแม่ ทำไมไปนอนเตียงอ่ะพื้นมันเหนียวจนเขาอยู่จะเตะคนเด้อ พัดลมมันใหญ่นู่นไปนั่งเป่าก็ทั่ว
อือฮึ
นะ รถใครมาเหยียบตะกร้ายาเขาแตก ก็พี่ลมนั่น ก็จ้าที่พี่ลมตั้งลงไปนั่น
อืม
จะมีใครหรอก
ไม่เหยียบหรอก อุ้ยมะเขือเทศฉันอยู่ไหนล่ะ
เอาอีกไหมคิว
มะเขือเทศอยู่ไหนล่ะ
ทางมืดนี่ตะกร้า
อุ้ย
อยู่ไหน
พี่หยิบมะเขือเทศในนั่นให้แม่หน่อย ใต้กระมังอ่ะอยู่ในตะกร้าสีชมพูอ่ะโอ้ลูกกูกินเต็มปากเต็มคำอยู่เลย
นั่นไงกระมังสี ตะกร้าสีชมพูอ่ะ
กระมังสีน้ำ
กระมังสีฟ้า
กระมังสีฟ้าข้างใต้กระเออนั่นแหละตะกร้าชมพู
ตะกร้าชมพู แม่ก็บอกลูกว่ากระมังชมพูตะกร้าฟ้า แล้วลูกก็ไม่เข้าใจ
Thank you thank you ล้างแล้วใส่ตู้เย็นไว้
มาคิวนี่ร้อย แล้วมาตา
คือที่ว่าต้องตัดเสียงทิ้งอ่ะแล้วก็ใส่เป็นเสียงภาค
มาค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับสาวโคราช by ชุติมา in Japan นะคะ
ตัวขำ
EP นี้จะพามากินส้มตำ ตำส้ม ไม่ได้สั่ง ถูเด้อ
เอาเหรอลืม ใส่ถั่วก่อนนะ
ไออดกันไปมันมีชื่อช่องของนะครัวกระทะแตก
ถั่ว ที่อ้นไหน
ส้มตำมะละกอ
นี่
ตำมะละกอค่ะ
ขายหมูตรงไหนยังมีลุง
ใช่พูดอะไรอย่างนี้
มันก็ส่งให้เยนิ่มตลอดเวลา
เนี่ยไปอวดนี่อวดแม่เลือกอวดย้ายเลือกเลย มันเหนียว
เขาก็มีบัญชีด้วยกัน
ขายเหนียวจัง ไหนแก้วน้ำ
แต่พี่เห็นคนที่พี่ของเขาประจำอ่ะโหเขา ได้เยอะแบบรวยเลยนะแบบ
ออนเขาอะต้องสต็อกของ
สต็อกจริงๆแล้วเขาก็ต้องเอาเขาเอาเงินไปนั่นก่อนอย่างเวลามันลงอ่ะของอะไรดังๆอ่ะเขาก็ทำมาหมดเลย
มันต้องมีสต็อกเงินสต็อกของเป็นล้านอะ
พี่ซื้อกับเขาอ่ะ ซื้อของประจำพี่ของก็เขาประจำ จะหวานไปไหมไม่ไปมากไปปะ นะครับ
เราไปตัดเสียงออกใส่แต่เพลง หรือไม่ก็ไปอัดเสียงตัวเองก็ได้
<laughs> เอาเสียงตัวเองใส่อ่ะ มันตำถั่วมากกว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวเขาส้มตำงานวัด
อร่อย
ส้มตำแบบบ้านนอก
ลองดู
อืม
ถามว่า
เอาหมดออกมาหมดเอาไม่ตำ ของเซตนี่เองก็ไปเอารถใจแล้วเนี่ย
มีดอย่างคม
คมไหม
คมเลย
คมอยู่สองเหล่มนี่แหละ ดำใหม่ ดำอื่นไม่คมดอก ซื้อต้องซื้อดำใหม่ไง ไม่คม บ้านฉันเสียงเพลงเสียง หมุนนี่ตึมไปหมดเลย อืม ปลาร้าสองอย่างรวมกันเลยใช่ไหม
นะคะ วันนี้ใช้ปลาร้าอะไร
ฮะ
อันเนี้ยอร่อย
แม่บุญล้ำหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่ไหมตั้งเด็กก็ของชั่วหรือเปล่า
อันเนี้ยอร่อยออน
ผสมก็ ผสมก็อันเนี้ย อีสานฟาสต์
อ๋ออีสานพาสวบอร่อยเหรอ
ใช่ อร่อย แต่ถ้าอร่อยจริงๆก็นางฟ้าอย่างที่ว่านั่นแหละ
นางฟ้าผงชูรสหมัก
กินกินที่ก็ลิ้น ชา
ออนชิมเลยได้หมด
ฮะ
ที่กินได้หมด
กินแล้วใช่ไหม
พี่มาชิมสิเธอต้องชิมเพราะฉันมักเค็มอย่างเดียวเลย
เท่าไหร่
ได้ซื้อมาเมื่อกี้ยังพอดีพอดี ไม่ใช่
ลองชิมอีกรอบหนึ่ง
กินข้าวต้องกินจานอย่างใหญ่นะเว้ย
ได้ยัง
ได้แล้วแหละ ได้ละ
มาค่ะใส่ที่มาขอ
ดูก่อนโอ๊ย <laughs> เราไม่ใส่หมดหรอกเราไว้ตำรอบวันต่อไปอีก เราจะกินไม่หมด อ๋อมันจะใส่ผงชูรสใส่ไหม
อืม
ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
ไม่มีกระเทียมแล้ว
อืม ใส่ขวด โบ๊ะ ใส่ไข่เค็ม
อืมอ๋อมันเป็นตำมันอันนี้เลย
อยากกินใส่ไข่เค็มอ่ะ เห็นไหมที่พี่ส่งให้ดูไหมล่ะเขาไม่ทำอะไรเลยเขากินอย่างเดียวกินกินอย่างเดียว คนถูกใจดูไป400,000 500,000
ไม่ออนบางคนอ่ะเขานั่งกินข้าวอ่ะเหมือนกับว่าเขานั่งเขากินข้าวไปด้วยเขาดูไปด้วยเขาเหมือนมีเพื่อนกินข้าวอ่ะเออเขาก็เลย
อืม
ตีดอย่างเงี้ยบางคนอ่ะ ก็ถึงบอกไงมันต้องมีคลิปดึงคนก่อนหนึ่งคลิปแล้วคนก็จะตามมา
อืม อืมเอาสีบานๆนี่แหละสูอ่ะเสร็จแล้ว อร่อยอยู่ ขึ้นหมูหน่อย
พอดีกินหมูอ่ะแต่เก็บนี่ก็ไม่แล้ว
ใส่หมู
หืม
ไม่เค็ม พอดีละ
กินพอดี กินหน่อย ทีมันกินเขาไปจะกี่จาน
ใส่พี่นะ
อืม
กินแบบ นั่นแหละ
เพื่อเป็นของมัน ผู้สาว
ที่